วุ้นกาแฟนมสดความขมอมหวานที่ลงตัว เรามาเริ่มจากการแช่ผงวุ้นกันก่อนค่ะ ทุกครั้งที่เราทำวุ้นให้เพื่อนๆจำไว้เสมอนะคะว่าต้องแช่ผงวุ้นไว้ก่อนอย่างน้อย สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ เพื่อให้วุ้นเขาอิ่มน้ำและพองตัวขึ้นก่อนค่ะ วิธีนี้จะช่วยลดการคายน้ำของวุ้นได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะกวนวุ้นสองหม้อนะคะ หม้อที่หนึ่งก็คือจะเป็นวุ้นกาแฟ หม้อที่สองจะเป็นวุ้นนมสดค่ะ ตูนก็เลยจะแช่ผงวุ้นเอาไว้พร้อมกันสองหม้อเลยนะคะ วิธีการแช่ผงวุ้นก็คือให้เราตวงสัดส่วนน้ำเปล่าตามสูตรนะคะ ตูนจะเขียนไว้ที่ description นะ แล้วก็ชั่งผงวุ้นมาค่ะ โปรยเขาลงไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นก็ทิ้งเขาเอาไว้เลยนะคะ สิบห้า นาทีขึ้นไปค่ะ ไม่ต้องกวนหรือคนใดๆเลยนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเรานำหม้อวุ้นขึ้นตั้งไฟค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆกวนวุ้นในหม้อตลอดเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นวุ้นเขาจะไหม้ติดที่ก้นหม้อได้นะคะ ตอนนี้วุ้นของเราจะยังไม่ละลายนะคะ โดยสังเกตว่าจะเห็นเป็นเม็ดๆเกาะที่ทัพพีอยู่ ก็ให้เรากวนไปเรื่อยๆค่ะ จนวุ้นเดือด วุ้นเดือดแล้วก็ยังให้กวนต่อไปอีกสักพักนะคะ จนเราเช็คที่ทัพพีแล้วว่าไม่มีเม็ดวุ้นติดก็คือทัพพีเราเนียนใสเลยแบบนี้ค่ะ ถือว่าวุ้นสุกใช้ได้แล้ว ถึงเริ่มใส่น้ำตาลลงไปนะคะ กวนจนน้ำตาลละลายหมดค่ะ และรอเขาเดือดขึ้นอีกรอบนึง จึงใส่น้ำกาแฟตามลงไปค่ะ น้ำกาแฟเราใช้เป็นผงกาแฟดำผสมกับน้ำร้อนรอเอาไว้นะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วทุกคนสามารถชิมได้ว่าหวานพอไหมขมพอไหม ถ้าต้องการเพิ่มรสชาติสามารถเพิ่มที่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ยกลงขึ้นมารอไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มวุ้นนมสดกันต่อ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเคี่ยววุ้นเหมือนเดิมนะคะ กวนเขาตลอดนะ เพื่อป้องกันไม่ให้วุ้นตกตะกอนแล้วก็วุ้นไหม้ติดก้นหม้อนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆจนวุ้นเขาเดือดแบบนี้นะคะ เช็คว่าไม่มีเม็ดวุ้นติดที่หน้าทัพพีแล้วแล้วก็ใส่น้ำตาลได้เลยค่ะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าวุ้นเราได้ที่เวลาที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้ว วุ้นจะมีความใสแล้วก็ความหนืดมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่นมลงไปแล้วก็ให้กวนอย่างต่อเนื่องนะคะ เบาไฟลงนิดนึงได้ค่ะในช่วงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้นมไหม้นะคะ ค่อยๆกวนค่อยๆเคี่ยวเขาไปสักพักหนึ่งค่ะ ให้เขาเดือดปุดๆๆๆแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมพิมพ์ใส่วุ้นกันค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับวุ้นของเรานะคะ วันนี้ตูนจะเทวุ้นใส่พิมพ์ซิลิโคนดอกไม้ แล้วก็พิมพ์ซิลิโคนเกลียวค่ะ ก่อนเทวุ้นลงพิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆกวนวุ้นเพื่อคลายความร้อนเขาก่อนนะคะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดการคายน้ำของวุ้นได้นะคะ พิมพ์ดอกไม้วันนี้ตูนจะเล่นกลีบเขาเป็นสีขาวนะคะ เราจะใช้วุ้นนมสดใส่ลงไปก่อนประมาณหนึ่งช้อนค่ะ กลิ้งเขาให้ทั่วพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้เป็นขั้นตอนแรกไปจนครบทุกพิมพ์ดอกไม้ที่เรามีเลยนะคะ ส่วนพิมพ์เกลียวตุนก็จะหยอดวุ้นนมสดเป็นชั้นแรกค่ะ เราอาจจะใช้ช้อนรองวุ้นก่อนที่จะเทลงพิมพ์นะคะ เพื่อลดการเกิดฟองค่ะ หลังจากเทวุ้นนมสดครบทุกพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะมาเทในส่วนของวุ้นกาแฟค่ะ พิมพ์ดอกไม้ตุนจะเทวุ้นกาแฟลงไปให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ บางอันก็กะมือยากไปหน่อยค่ะ ล้นออกมาเลย หรือถ้าใครกลัวล้นนะคะ ใช้ช้อนตักก็จะดีเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราเทวุ้นเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองสัมผัสดูที่ชั้นวุ้นนมสด ว่าหน้าเขามีความตึงๆแล้วก็ให้รีบหยอดวุ้นกาแฟที่มีความอุ่นๆลงไปเลยนะคะ อย่ารอนานไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสองชั้นเขาจะไม่ติดกันค่ะ เมื่อเราเทวุ้นจนครบทุกพิมพ์แล้วนะคะ ให้ปล่อยวางเขาไว้ให้เซตตัวที่อุณหภูมิห้องนะคะ อย่าเพิ่งรีบเอาเขาจับเข้าตู้เย็นนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดการคายน้ำของวุ้นได้เหมือนกันนะ วิธีการเช็คว่าวุ้นเซ็ตตัวแล้วเราสามารถแกะเขาออกจากพิมพ์ได้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆแตะที่พิมพ์ค่ะ ถ้าพิมพ์นั้นมีแต่ความเย็นไม่มีความอุ่นแล้ว แล้วก็มีความแข็งๆ แบบนี้ถือว่าวุ้นเซ็ตตัวแล้วพร้อมที่จะแกะได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดจับเขาแล้วเขายังมีความอุ่นๆที่พิมพ์อยู่ อย่าเพิ่งรีบแกะเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะแกะออกมาแล้วไม่สวยค่ะ สำหรับพิมพ์ซิลิโคนสามมิติที่เป็นดอกไม้นะคะ ตูนแนะนำว่าหลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้ว ให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่อยแกะเขาออกจากพิมพ์ วิธีการนี้จะทำให้เราได้ฟอร์มดอกที่แข็งแรงค่ะ เวลาแกะออกมากลีบดอกจะสวยคมชัดแล้วก็ไม่หลุดง่ายค่ะ อันนี้ตูนจะลองจัดเป็นถ้วยคัพวุ้นหนึ่งดอกให้ดูนะคะ โดยใช้ถ้วยสามออนด้านล่างเทเป็นวุ้นกาแฟค่ะ และด้านบนเทปิดด้วยวุ้นนมสด จากนั้นนำวุ้นดอกไม้ที่เป็นสามมิติของเรามาวางบนหน้าค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายนะคะ ให้เชื่อมวุ้นเอาไว้ให้ติดกันด้วยค่ะ ก็สามารถทำขายเป็นดอกสวยงามได้แล้ว ส่วนพิมพ์เกลียวของเราก็แกะออกมาสวยไม่แพ้กันเลยนะคะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยน่ารักดีเหมือนกันเนาะ
ค่อยมาถ่ายตรงนี้
ลักษณะวุ้นของเราที่ได้จะมีความกรอบนอกนุ่มในกำลังดีเลยนะคะ การทำวุ้นดูเหมือนจะไม่ยากนะคะ แต่ว่าเทคนิคเขาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ละเอียดค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทำแล้วเป็นยังไงเมนมาบอกตูนได้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการทำวุ้นนะคะ